หวัดดียามมื้อเช้าพี่น้อง มื้อนี้ฝนทิ้งช่วงเพิ่นว่า ก็เลยสิปลูก เอาต้นมะละกอออกไปปลูก กินบักหุ่งสุกแล้ว อันในมันมาหวานไว้นี่ ก็เลยสิเอาไปปลูกเลาะสระ ก็เลยสิเอาไปปลูกเลาะริมสระ นี่ฝนตกเนาะ มะเขือข้อยก็ดกดก มะเขือเครือข้อยกำลังดก ต้นเดียวกินผู้เดียวก็บ่เบิด กินเบิดปี 2 ปีละต้น โอ้ ต้นมะกอก ตำบักหุ่ง กินบักหุ่งสุก ตำบักหุ่งถิ่มไว้นี่ มะกอกก็ขึ้น บักหุ่งก็ขึ้น หลุมที่เฮาเอาต้นมะฮุ่งออกเนาะ บัดนี้เนาะ เฮาก็สิปลูกไอ้เมล็ดส้มที่แล้วมันแซ่บเนาะ ซื้อมา ก็เลยสิเอาอันเพาะพันธุ์เบิ่ง เพาะพันธุ์เบิ่งหม่องนี่ล่ะ เอาส้ม ต้นส้มท้อหนึ่ง ต้นนั้นแอปเปิ้ล พิงค์เลดี้ ว่าซั่น สิปลูกพิงค์เลดี้ท้อนี่นะ นี่ละ ท้อนั้นก็สิปลูกมักส้ม ส้มสายน้ำผึ้ง เสน่ห์จันทร์เขาก็มีอยู่ต้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ กำลังงาม ปลูกกับมือกำลังงาม มีอยู่สองต้น หนึ่งต้น ตัวนี้สิปลูกอันพลูคาว มักกินพลูคาวเนาะ ปลูกต้นมะฮุ่งแล้งสิมาปลูก เสน่ห์จันทร์ อันนี้ก็จะปลูกพลูคาว เดเพาะไว้ละ พลูคาวข้อยกำลังงาม เด็ดกินเกือบคู่มื้อ ทั้งเป็นยาทั้งแซ่บ เดี๋ยวไปปลูกกกมะฮุ่งก่อน หมากทุเรียนเขาก็กำลังงามพี่น้อง เมื่อวันพืชมงคลน่ะเนาะ หว่านในอันดอกทานตะวันกำลังแต่งงามๆ แวะทุกสถานี <laughs> กว่าจะปลูกต้นมะฮุ่งได้ กกมะกรูดข้อย เอาเฟืองใส่รถงาม ขี้ฝุ่นเฟืองใส่ มะกรูด นาวกะดกดก ปลูกมันกะพอได้กิน บ่ต้องซื้อต้องขาย เอาไว้กิน อันนี้ก็สิเลือกต้นที่บ่แข็งแรง โยนให้หมากหอยกิน ให้ปลากิน ต้นที่แข็งแรงก็สิปลูก ไปหาหลุมปลูก เจอแล้วหลุมปลูก แดดฮ้อนคักพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็เอาไม้เสียบเนาะ มันสิได้จักต้น เพราะว่าตัดหญ้าดุดุ ย้านลุงเพิ่นตัดต้นมะฮุ่ง เสียบไว้เป็นหลักฐานว่ามีต้นไม้ <laughs> นับไปพร้อม สองต้น แดดฮ้อนเพิ่นก็เลยเหี่ยว บ่าย 2 กว่าละ บ่าย 2 โมง เฮ็ดเวียกจนฮอดบ่าย 2 โมง หาเก็บมะม่วงกินก่อน โอ้ มันหล่น มะม่วงอันนี้บ่แซ่บ น้องก็โยนให้มาขี้หอยกินก่อนนะ มาขี้หอยกินมะม่วงสุก เก็บมะม่วงอัน ม่วงก้นซอด มะม่วงแก้ว มะม่วงแก้ว โอ้ เพิ่นหล่นเพิ่นละแตกเนาะ โอ้ มะม่วงอีโพอีเบะข้อยปลูกไว้เด้อ อันนี้นะ โอ้ แตก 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 ม่วงก้นซอด โอ้ แมงกินบ่วะ หน่วยน้อยก็หล่นเนาะ พอละ หิวข้าว ม่วงก้นซอดเพิ่นหล่น แต่ไปกินข้าวอันเที่ยงข้าวเช้าก่อนพี่น้อง บ่าย 2 ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาติดตามทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่ ยามเฮ็ดเวียกก็ฮ้อนฮ้อน บัดสิเช้าพัดลมเย็นขนาด กินมะม่วงแก้วก้นซอดก่อน สวัสดีจ้า